โอเคนะครับท่าดิบเพลงไทยตายทั้งเป็นนะครับเราเริ่ม8แรก5 6 7 8แยกขาขวาออก1 2 3และ4 5 6เปลี่ยนทิศ7และ8ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง8แรกไป1 2 3และ4 5 6 7และ8อันนี้คือ8ที่1เปลี่ยนทิศแล้วนะ8ที่2แตะหน้า1แตะข้าง2หลัง3เตะ4ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอาใหม่นะครับแตะหน้า หน้าข้างหลังเตะขาที่เตะวางแล้ว side tap 2ครั้งวาง5 6 7 8เยี่ยมมากขอใหม่นะ8ที่2 5 6 7 8หน้าข้างหลังเตะวางซ้ายวางซ้ายเยี่ยมมากครับเอา1 2มารวมกันไป1 2 3และ4 5 6 7 8 2 1 2 3เตะ5 6 7 8เยี่ยมมากต่อไป8ที่3ขาที่เราซ้ายคือขาซ้ายใช่ไหมครับเดินถอยหลังนะ1 2 3และ4เอาใหม่ครับซ้ายขาซ้ายไว้ เดินถอยหลังไป1 2 3และ4แยกด้านข้างชัดชัดช้านะขวาและซ้ายไป5และ6 7และ8โอเคขอใหม่ครับ8ที่3ถอยไป1 2 3และ4แยก5และ6 7และ8เยี่ยมมากเอา1 2 3มารวมกัน5 6 7 1 1 2 3และ4 5 6 8ที่2หน้าข้างหลังเตะวางซ้ายถอยขาซ้าย1 2 3และ4 5และ6 7และ8โอเค8ที่4ใช้ขาขวาไขว้นะครับ box step 1 2 3 4แล้วติ๊กตอกนะไปวาง5 6 7ชิด8โอเคตอนนี้นะขอ4ทิศเลยนะครับรวม4ทิศนะช้าๆใจเย็นไป1 2 3และ4 5 6 8ที่2 1 2 3เตะวางซ้าย7 8 1 2 3และ4ข้าง5และ6ไขว้1 2ติ๊กตอกขวา5 6ชิด7 8เริ่ม1 2 3และ4 5 6 8ที่2หน้าข้างหลังเตะวางซ้าย6 7 8ถอย1 2ด้านข้าง5และ6ไขว้1 2 3ติ๊กตอก 5 6 7 8แยก1 2 3และ4 5 6 8 2หน้าค้างหลังเตะวาง5 6ถอยมา1 2 3และ4 5และ6 7ไขว้1 2 3 4 5 6 7สุดท้ายไป1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7ถอย1 2 3และ4 5และ6 7และ8ไขว้1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับ